สวัสดีครับ ผมแม็กบางบัวทองนะครับผมเดี๋ยววันนี้จะมาสอนนะครับเพื่อนๆนะครับดูพระเครื่องนะครับรุ่นนี้นะครับมีชื่อรุ่นว่าพระปิดตานะครับจัมโบ้รุ่นที่1นะครับของหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองพิมพ์นี้เนี่ยเขาจะมี2รุ่นนะครับมีรุ่น1นะครับกับรุ่น2อันนี้ที่อยู่ในถุงเนี่ยก็คือรุ่น1นะครับที่อยู่ในกล่องเนี่ยจะเป็นรุ่น2นะครับมี2เนื้อนะครับมีเนื้อเกสรกับเนื้อผงใบลานนะครับเดี๋ยวจะมาสอนดูว่าแยกกันยังไงนะครับเพราะว่าเพื่อนๆหลายคนเนี่ยน่าจะงงดูคลิปนี้จบดูเป็นเลยนะครับว่ารุ่น1รุ่น2ต่างกันยังไงราคาต่างกันนะครับรุ่น1ก็จะแพงกว่ารุ่น1เนี่ยก็จะอยู่หลักพันต้นนะครับรุ่น2ก็จะอยู่หลักร้อยต้นๆนะครับต้องบอกกันว่ารุ่น1เนี่ยเขาจะสร้างปีพ.ศ. 2531 ส่วนรุ่น2นะครับจะสร้างปีพ.ศ. 2534 วิธีการดูบอกเลยว่าง่ายมากไม่ยากเลยนะครับอันดับแรกนะครับหยิบพระขึ้นมานะครับหยิบพระขึ้นมาจะดูว่าเป็นรุ่น1หรือรุ่น2เนี่ยให้ดูไปที่พิมพ์พระก่อนนะครับพิมพ์พระจะมีความแตกต่างกันรวมถึงเนื้อพระก็จะต่างกันด้วยใครเห็นพระบ่อยๆจะรู้นะครับว่าแตกต่างกันยังไงฝั่งนี้เป็นฝั่งรุ่น1นะครับส่วนฝั่งนี้เป็นฝั่งรุ่น2อันดับแรกให้ดูไปที่เท้าของพระนะครับเท้าขององค์พระเป็นพระปิดตานะครับแต่ว่าเท้าจะไม่เหมือนกันรุ่น1เนี่ยนะครับเพื่อนสังเกตดูนะ รุ่น1เห็นไหม ตรงเท้าเขาจะไม่มีจุดนะครับรุ่น2นะครับพี่ ตรงเท้าเขาจะมีจุดเห็นจุดไหมครับ นี่ผมซูมให้ดูอันนี้ยังไม่ส่องนะยังไม่ส่องยังไม่ลงกล้องนะครับเห็นจุดไหมครับเพื่อนๆเห็นจุดตรงนี้ไหมครับ จุดตรงเขาเรียกว่าปลายเท้าตรงเท้าอ่ะนะครับตรงเท้าขององค์พระจะมีจุดอยู่นะครับเล็กๆนะครับจุดหนึ่งถ้ามีจุดอย่างนี้นะครับเป็นรุ่น2นะครับถ้ามีจุดอย่างนี้เป็นรุ่น2ถ้าไม่มีจุดนะครับเป็นรุ่น1ถ้าไม่มีจุดเป็นรุ่น1นะครับถ้าเกิดกลัวว่าเขาจะไปเขี่ยจุดออกและตีเป็นรุ่น1นะครับมีวิธีการดูอีกอย่างหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะบอกให้ซึ่งมันต่างกันชัดเจนมากนะครับอันนี้เป็นรุ่น1เห็นไหมครับไม่มีจุดนะครับที่เท้าไม่มีจุดถ้ารุ่น2เนี่ยนะครับที่เท้าจะมีจุดเห็นไหมครับที่เท้าจะมีจุดนะครับจะเอียงซ้ายตะแคงขวาที่เท้าก็จะมีจุดเดี๋ยวดูองค์อื่นบ้างอันนี้เป็นเนื้อใบลาน เห็นไหมครับเนื้อใบลานจะเห็นชัดหน่อยนะครับจะมีจุดตรงเท้านะครับจะมีจุดตรงเท้า อันนี้เป็นวิธีการแยกนะครับอันดับต่อมาครับพลิกลงด้านล่างนะครับพลิกลงด้านล่างตะกรุดนะครับของรุ่น1นะครับจะมีแค่นะครับ1ดอกที่โผล่ด้านล่างจากใต้ฐานนะครับตะกรุดของรุ่น2นะครับจะมี2ดอกนะครับโผล่ด้านล่างจากใต้ฐานนะครับแล้วก็จะมีเดือยตรงนี้นะครับมีเดือยตรงนี้จะมีเดือยตรงนี้นะครับบ่งบอกว่านี่คือรุ่น2เนื้อใบลานนะครับผงใบลานก็มี เห็นไหมครับ ต่อมาเรามาดูด้านข้างกันบ้างนะครับคือด้านข้างขององค์พระนะครับทั้ง2รุ่นเนี่ยจะมีความต่างกันนะครับรุ่นแรกจะบางกว่านะครับรุ่นแรกจะบางกว่ามากนะครับรุ่น2จะหนารุ่น2จะหนากว่านะครับผมเทียบให้ดูนะครับ นะครับ รุ่น 2 จะหนากว่า จะมีความหนากว่าอย่างชัดเจนนะครับ จะมีความหนากว่าอย่างชัดเจน แล้วก็เนื้อเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าเห็นเนื้อนะครับ จริงๆ จะรู้เลยว่าคนละเนื้อกันเลยนะครับ เนื้อรุ่น 2 จะออกแข็งๆ เนื้อรุ่น 1 จะออกนุ่มๆ เนื้อรุ่น 2 จะออกแข็งๆ เนื้อรุ่น 1 จะออกนุ่มๆนะครับ รุ่น 1 เนี่ยเขาจะมีตะกรุดโผล่แค่ดอกเดียวนะครับ รุ่น 2 จะตะกรุดเนี่ยจะโผล่ 2 ดอก อันนี้เป็นข้อสังเกตเบื้องต้นนะครับ ต่อไปเรามาดูด้านหลังกันบ้างนะครับ ด้านหลังของทั้ง 2 รุ่นเนี่ยจริงๆ ถ้าจะแยกกันเนี่ยก็แยกกันค่อนข้างยากนะครับ คือแยกกันแทบจะไม่ได้เลยนะครับ แต่ทีเนี้ยนะครับมันสามารถเอาไว้ดูแท้เก๊ได้ไม่ว่าจะเป็นรุ่น 1 หรือรุ่น 2 เนี่ยถ้าจะดูพระแท้นะครับ สังเกตง่ายๆให้ดูที่ลายร่องน้ำตรงนี้ครับ ลายร่องตรงนี้นะครับเขาจะขึ้นเป็นร่องแบบนี้เลยนะครับ ขึ้นเป็นร่องแบบนี้เลย พระเก๊ไม่มี พระเก๊เนี่ยไม่ค่อยมีนะครับ คือมีก็จะไม่คมนะครับ มันจะดูแบบแปลกๆนะครับ มันดูแปลกๆ ลายตรงร่องตรงนี้ครับ เขาเรียกว่าเป็นร่องนะครับ เป็นร่องน้ำนะครับ ลายร่องน้ำนะครับ จะต้องมีนะครับ มีครอบหมดเลย ทั้งรุ่น 1 แล้วก็รุ่น 2 เนี่ยจะต้องมีนะครับอันนี้รุ่น 1 นะ อันนี้รุ่น 1 อันนี้รุ่น 2 นะครับ เห็นไหมลายตรงเนี้ยคือช่องว่างตรงนี้มันต้องมีนะครับเขาเรียกว่าเป็นรอยกดจากบล็อกนะครับ รอยกดจากบล็อก รอยกดจากแม่พิมพ์นะครับ ตรงนี้ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็คือพระปิดตาจัมโบ้ของหลวงพ่อแพรนะครับ ในรุ่นนี้เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วตะกรุดทองคำเนี่ยจะโผล่นะครับ ส่วนใหญ่แล้วตะกรุดทองคำจะโผล่แทบทุกองค์เลยนะครับ ไม่ว่าจะรุ่น 1 หรือรุ่น 2 นะครับ ให้ดูก่อนนะครับอันนี้เป็นรุ่น 1 นะครับ เห็นไหม ตะกรุดทองคำนะครับ จะโผล่ตรงบริเวณด้านบนนะครับ ศีรษะด้านบนเศียรขององค์พระนะครับ อันนี้เป็นตะกรุดทองคำนะครับ อันนี้เป็นรุ่น 1 นะครับ เดี๋ยวดูรุ่น 2 นะ นี่ครับรุ่น 2 ก็มีนะครับ เป็นตะกรุดทองคำที่ฝังอยู่นะครับ ซึ่งไม่ใช่เรื่องวิเศษนะครับ ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับ หรือว่าไม่ใช่องค์พิเศษอะไร ส่วนใหญ่แล้วจะมีแบบนี้ทุกองค์นะครับ เพราะว่าหลวงพ่อแพรเนี่ยส่วนใหญ่จะฝังตะกรุดทองคำทุกองค์นะครับ เวลาที่เราไปเจอพระแท้ครับ คือเขาจะต้องดูง่ายสบายตา พระดูมีมิตินะครับ ดูเป็นชั้นๆนะครับ ดูแบบไม่บวมไม่เบลอ เห็นพระแท้บ่อยๆเนี่ยจะเข้าใจในสิ่งที่ผมพูดนะครับ เห็นไหมครับ ดอกร่องพิกุลเนี่ยนะครับ ตรงเนี้ยเนี่ยร่องพิกุลเนี่ยเห็นไหมครับ ดอกพิกุลเนี่ย คือคมชัดนะครับ คมชัดขึ้นเป็นเส้นๆเลย เห็นไหมครับ นะครับ ดูเนื้อใบลานนะครับ เห็นไหม อันนี้รุ่น 2 นะครับ อันนี้คือคม นะครับ ดอกไม้ดอกพิกุลเขาจะขึ้นคมชัดเลยนะครับ ขึ้นเป็นเม็ดๆเป็นเส้นๆเลย ดูนิ้วนะครับ นิ้วเป็นร่องเลยนะครับ นิ้วเป็นร่องๆนะครับ คือถ้าเห็นพระแท้บ่อยๆเนี่ยนะครับ จะเข้าใจในสิ่งที่ผมพูดนะครับ ความคมชัดขององค์พระนะครับ ถ้าดูพระเป็นเนี่ยจะง่ายนะครับ การเล่นพระจะง่ายมากนะครับ และถ้ายิ่งมีองค์ครูนะครับ ไปถูกทางเนี่ยก็จะยิ่งเร็วขึ้น พุทธคุณของรุ่นนี้นะครับ ก็จะโดดเด่นทางด้านเมตตามหาโชคมหาลาภนะครับ เป็นพระปิดตานะครับ ใครห้อยไว้ก็จะมีโชคมีลาภเมตตาค้าขายแน่นอน เพราะว่าหลวงพ่อแพรเนี่ยท่านขึ้นชื่อเรื่องโชคลาภอยู่แล้วนะครับโอเคครับ ถ้าเกิดว่าใครชื่นชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามที่ ช่องแม็กบางบัวทองให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปดีๆแบบนี้มาทำให้ดูนะครับ หรือถ้าใครอยากจะแบ่งปันพระเครื่องเนี่ยก็ลองติดต่อเข้ามาได้ที่ Line @maxbbt นะครับ หรือทักเข้ามาที่ Facebook ได้เลย